ดูดวงชาวราศีพฤษภ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ ปากศักดิ์สิทธิ์อย่าแช่งใครมั่วๆ เดี๋ยวจะเป็นจริง ด้วยบุญกุศลวาสนาวาจาสิทธิ์ของท่านตกตำแหน่งใบแดง เขาเรียกว่าพูดอะไรออกมาเป็นไปตามนั้นหมด แช่งใครพูดใครพังพินาศ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งแสงสว่าง ด้วยอำนาจบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจิตใจของท่านเปรียบเสมือนเด็ก มีความอ่อนโยน มีความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ใครบางคนจะส่งมอบ ดอกกุหลาบให้แก่ท่าน ข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามา จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาของท่านวาจาสิทธิ์เกิดขึ้นในโชคชะตาปากของท่านศักดิ์สิทธิ์มาก อย่าพูดเล่นๆพูดให้รวยถือว่าเป็นใช้ได้ ขอให้ข้าพเจ้ารวยขอให้ข้าพเจ้าเฮงขอให้ข้าพเจ้ามีเงินใช้ขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมา อย่างนี้ถือว่าใช้ได้ ครับผมตกตำแหน่งนะครับตั้งครรภ์ เขาเรียกว่ามีเงินมีทองเกิดขึ้นในโชคชะตาไม่ได้แปลว่าท่านจะนะครับตั้งครรภ์มีลูกขึ้นมานะไม่ใช่นะครับแต่หมายถึงเปรียบเสมือน ว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งตั้งครรภ์ก็จะว่าจะมีเงินมีทอง มีโอกาสทองเข้ามามีเงินที่ฝังลูกนิมิตเอาไว้ในท้อง ท่านจะได้รับปริญญาได้สิ่งดีๆบังเกิด ในช่วงชะตาช่วงนี้จะดื้อเป็นพิเศษ จะรู้สึกอึดอัดย่ำแย่กับใครบางคน แล้วผมช่วงชะตาตกตำแหน่งเฮอร์มิตปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาเดอะซันปักธงรอ เตรียมตัวรับทรัพย์ เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค ยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายใครบางคนเข้ามา จิตใจอ่อนโยน นะครับแต่ว่าไม่มีเจตนามันก็พลาดพลั้งทำให้เขาหลงไหลในมนต์เสน่ห์เพราะวาจาสิทธิ์การโปรยเสน่ห์ของท่านมันเกิดขึ้นในดวงชะตา บอกให้เขาหลงเขาก็หลงบอกให้เขารักเขาก็รักนะเพราะฉะนั้นอย่าพูดมั่วๆเด็ดขาด การที่ท่านพูดอะไรเป็นความจริงนั้นเป็นเรื่องปกติเพราะว่าชาวราศีพฤษภ เป็นผู้มีบุญกุศลวาสนา ในหัวคิดมากในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกั้น ครับมีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงิน มีอะไรบางอย่างทำให้ท่านต้องจับจ่ายออกไป โดยกลั่นแกล้งเรื่องราวต่างๆ ท่านควรที่จะต้องหาคนผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินมาช่วยสนับสนุนค้ำชู อะไรบางอย่างคอยแอบมองว่าท่านเป็นนู่นเป็นนี่ นะครับคอยดูถูกเหยียดหยามครับถึงแม้ท่านจะออกรถใหม่ป้ายแดงท่านอย่าคิดว่าท่านจะทำแบบนี้และเขาจะดีใจกับท่าน ดวงชะตาของท่านยังมีการเลือกหนทางจะไปซ้ายดีหรือจะไปขวาดี ครับความตั้งมั่นประสบความสำเร็จ โชคชะตาของท่านการงานการเงินยิ่งใหญ่ยิ่งนักแต่ว่าก็ไม่สำคัญเท่ากับจิตใจของท่าน การที่ท่านโดนผูกดวงชะตาหรือโดนกลั่นแกล้งมัดมือมัดเท้าไว้ ไม่สามารถจะทำในสิ่งที่ต้องการได้ นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยชี้นำทางให้ท่านแก้ไขปรับปรุงไปเอง เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์จะได้พบเจอเพื่อนเก่าเข้ามาสนับสนุน เข้ามาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันทางด้านเรื่องธุรกิจทางการงานการเงินและวาจาสิทธิ์ของท่านปากของท่านศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักในช่วงนี้ จะแช่งใครคนนั้นก็ได้แต่งงาน จะแช่งใครคนนั้นรถก็ติดติดขัดขัด จะแช่งใครเรื่องการงานการเงินต้องแลกเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา เรื่องสิ่งที่ไม่ดีสิ่งซ่อนเร้นเอาไว้อย่าพูดมั่วๆอย่าไปสนใจ คอยตรวจ นับสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีให้ปกปิดซ่อนเร้นเกี่ยวกับเรื่อง การงานการเงินนะครับ รู้อะไรก็ไม่จำเป็นต้องบอกหมดนะครับไม่ใช่บอกก็หมดนะบอกไม่ได้นะเรื่องบางเรื่องให้ปิดวาจาไว้ นะผมปัญหาต่างๆที่นอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ตกตำแหน่งเทมเมอเรนต์ กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า โชคชะตาตกตำแหน่งยาจกอึดอัดย่ำแย่ตกต่ำเบี้ยดิน นะผมจิตใจที่ส่งมอบถ้วยทองนะครับผมหญิงสาวผู้ส่งมอบถ้วยทองแปลว่าจิตใจช่างอ่อนโยน ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจะแช่งทั้งทีให้แช่งให้รวย แช่งให้ประสบความสำเร็จ แช่งให้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแต่ถ้าเจอคนเข้ามาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเข้ามายึดทรัพย์หรือกลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่าน อันนี้ช่วยไม่ได้ครับ วาจามันออกไปแน่นอน ครับด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งครอบครัว จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาตกตำแหน่ง The Lover ครับไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงมีการชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นใครบางคนแอบส่งมอบหรือแอบไปพูดคุยแอบไปเจรจาหรือใครบางคนกำลังแอบจะนำดอกไม้มาสู่ตัวท่าน แต่ท่านกลับมีคู่แล้วเขาอาจจะเสียใจ นางฟ้าจะส่งมอบสิ่งดีๆมาสู่ตัวท่าน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับรับฟังชาวราศีพฤษภต่อกันยาวๆครับ
ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้จะมีความมั่นคง และความอดทนสูง เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนระยะยาว และสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งในทุกด้านของชีวิตความสามารถในการจัดการกับสิ่งต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ จะเป็นจุดเด่นของคุณในเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะนำมา ซึ่งโชคลาภและโอกาสดีๆ ในชีวิตแต่ก็ควรระมัดระวัง ความเฉื่อยชาหรือการยึดติดกับความสบายจนเกินไป ด้านการงาน ในด้านการงานคุณจะมีความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบสูง ทำให้สามารถจัดการกับงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างดีเยี่ยมความอดทน และความละเอียดรอบคอบของคุณจะเป็นที่ชื่นชม จากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานอาจมีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ หรือได้รับการพิจารณาเลื่อนตำแหน่ง ดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะนำมา ซึ่งโอกาสในการขยายขอบเขต การทำงาน หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคตคุณอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมการอบรม หรือสัมมนาที่จะช่วยพัฒนาความรู้และทักษะของคุณ อย่างไรก็ตามควรระวังความดื้อรั้น หรือการยึดติดกับวิธีการทำงานแบบเดิมๆมากเกินไปการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการทำงานมากยิ่งขึ้น เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอาชีพระยะยาว และพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับความก้าวหน้า ในอนาคตคุณอาจพบว่าตนเองมีความสนใจในการเรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการหรือการเป็นผู้นำ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการเติบโตในอาชีพของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์งานความน่าเชื่อถือ และความมั่นคงของคุณจะเป็นที่ประทับใจของนายจ้างที่มีศักยภาพ ด้านการเงิน ในด้านการเงินคุณจะมีความมั่นคง และมีวินัยในการใช้จ่ายความสามารถในการบริหารจัดการการเงินของคุณจะอยู่ในระดับที่ดีทำให้สามารถสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวได้ ดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะนำมา ซึ่งโอกาสในการเพิ่มพูนความมั่งคั่งอาจมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุน หรือการทำงานหนักในช่วงที่ผ่านมานอกจากนี้คุณอาจได้รับของขวัญ หรือผลประโยชน์ทางการเงินจากคนรอบข้างหรือจากการทำงาน อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไปแม้ว่าคุณจะรู้สึกมั่นใจในสถานะทางการเงินของตนเองแต่การรักษาความระมัดระวังและการวางแผนอย่างรอบคอบยังคงเป็นสิ่งสำคัญ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวเช่นการออมการลงทุน หรือการวางแผนเกษียณการพิจารณาการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงอาจเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณในเดือนนี้ คุณอาจพบว่าตนเองมีความสนใจในการเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุน หรือการบริหารการเงินมากขึ้น การศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับตลาดการเงิน หรือการลงทุนประเภทต่างๆ จะเป็นประโยชน์ต่อการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว ด้านการเรียน สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทุ่มเท ให้กับการเรียนและการวิจัยความอดทนและความมุ่งมั่นของคุณจะช่วยให้สามารถเข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อนและจดจำบทเรียนได้ดี คุณอาจมีความโดดเด่นในวิชาที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ และการวิเคราะห์เช่น คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือการบัญชีควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งสำหรับการศึกษาในอนาคต การจัดตารางเวลาการเรียนอย่างเป็นระบบ และมีวินัยในการทบทวนบทเรียน จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการศึกษานอกจากนี้การทำงานร่วมกับเพื่อนในกลุ่มศึกษาหรือการขอคำแนะนำจากอาจารย์จะช่วยเพิ่มความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียน ดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณอาจนำมา ซึ่งโอกาสในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือการได้รับทุนการศึกษาคุณอาจพบว่าตนเองมีความสนใจในการเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างประเทศ หรือการศึกษาในต่างประเทศ สำหรับผู้ที่กำลังทำวิจัยหรือวิทยานิพนธ์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ผลการวิจัยความละเอียดรอบคอบและความอดทนของคุณจะช่วยให้สามารถทำงานวิจัยได้อย่างมีคุณภาพ ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายจะค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างมั่นคง โดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวกับความปลอดภัยความมั่นคง หรือความสะดวกสบายควรเน้นการสร้างความน่าเชื่อถือ และคุณภาพของสินค้าหรือบริการ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าประจำและการรักษามาตรฐานการบริการ จะช่วยเพิ่มยอดขาย และสร้างความภักดีต่อแบรนด์ ในระยะยาวคุณอาจพบว่าลูกค้าชื่นชมความน่าเชื่อถือ และความมั่นคงของธุรกิจของคุณ ควรพิจารณาการปรับปรุงระบบการจัดการและการดำเนินงานของธุรกิจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และลดต้นทุนการลงทุนในเทคโนโลยีหรือการพัฒนาทักษะของพนักงานอาจเป็นประโยชน์ ในระยะยาว ดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณอาจนำมา ซึ่งโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือเข้าสู่ตลาดใหม่ คุณอาจได้รับข้อเสนอทางธุรกิจที่น่าสนใจหรือพบพันธมิตรทางธุรกิจที่มีศักยภาพอย่างไรก็ตาม ควรพิจารณาข้อเสนอหรือโอกาสต่างๆ อย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ การทำการตลาดที่เน้นความน่าเชื่อถือ และคุณภาพของสินค้าหรือบริการ จะได้ผลดีในเดือนนี้คุณอาจพิจารณาการใช้กลยุทธ์การตลาดที่เน้นความมั่นคง และความปลอดภัยเพื่อดึงดูดลูกค้า เลขนำโชค เลขนำโชคสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ได้แก่ 2 6 8 15 24 การใช้เลขเหล่านี้ในการตัดสินใจหรือการเลือกวันสำคัญอาจนำมาซึ่งโชคลาภหรือผลลัพธ์ที่ดี เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้ควรมีการวางแผนอย่างรอบคอบระมัดระวังในการเดินทาง และตรวจสอบยานพาหนะให้พร้อมก่อนออกเดินทางอาจมีอุปสรรคเล็กน้อยระหว่างทางแต่ด้วยความรอบคอบของคุณจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้จะเผชิญกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตทางจิตใจดวงดาวส่งผลให้คุณมีพลัง และแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตแต่ก็อาจมีความท้าทายบางประการที่ต้องเผชิญ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะส่งเสริมให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น คุณจะรู้สึกถึงความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีขึ้นกับคู่ของคุณ อย่างไรก็ตามอาจมีช่วงที่คุณรู้สึกอึดอัด หรือต้องการพื้นที่ส่วนตัวบ้างนี่เป็นเรื่องปกติ และเป็นโอกาสดีที่จะได้พูดคุยกับคู่ของคุณอย่างเปิดใจการแสดงความรู้สึก และความต้องการของตัวเองอย่างตรงไปตรงมาจะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น ในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกว่า ต้องการทำอะไรใหม่ๆ ร่วมกันนี่เป็นโอกาสดีที่จะวางแผนกิจกรรม หรือการเดินทางสั้นๆ ด้วยกันการใช้เวลาร่วมกันในบรรยากาศใหม่ๆ จะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์และสร้างความทรงจำดีๆ ท้ายเดือนอาจมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เกิดความขัดแย้งแต่ด้วยความอดทน และความเข้าใจคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีการให้อภัย และการประนีประนอม จะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาว ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวพฤษภที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในเรื่องความรักดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ จะนำโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนรอบข้างนี่เป็นโอกาสดีที่จะเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆ การเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรืองานอดิเรกที่คุณสนใจจะเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนพิเศษ กลางเดือนคุณอาจพบเจอคนที่ถูกใจ และรู้สึกสนใจเป็นพิเศษ แต่ควรระมัดระวังไม่ให้ความรู้สึกพาไปไกลเกินไปใช้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไปการสร้างมิตรภาพที่ดีก่อน จะเป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่งสำหรับความสัมพันธ์ในอนาคต ในช่วงท้ายเดือนคุณอาจรู้สึกอยากใคร่ครวญถึงสิ่งที่คุณต้องการจริงๆในความสัมพันธ์นี่เป็นโอกาสดีที่จะทบทวนตัวเองและกำหนดเป้าหมาย ในชีวิตรักการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งจะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับความรักที่แท้จริงเมื่อมันมาถึง อย่างไรก็ตามระวังอย่าด่วนตัดสินใจหรือรีบร้อนเกินไปการใช้เวลาในการทำความรู้จักตัวเองและคนรอบข้างจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นในเรื่องความรัก คำแนะนำทั่วไปสำหรับชาวราศีพฤษภ 1. เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกใหม่ หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ 2. ดูแลสุขภาพ อย่าลืมใส่ใจสุขภาพทั้งกายและใจการออกกำลังกายและการพักผ่อนอย่างเพียงพอจะช่วยให้คุณมีพลังในการเผชิญความท้าทายต่างๆ 3. จัดการการเงิน วางแผนการเงินอย่างรอบคอบอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น การมีเงินสำรองจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคงมากขึ้น 4. ใส่ใจความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคนรัก หรือเพื่อนการสื่อสารอย่างเปิดใจและจริงใจจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น 5. พัฒนาตนเอง ใช้เวลานี้ในการพัฒนาตนเอง ทั้งในด้านอาชีพ และส่วนตัวการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยเพิ่มความมั่นใจและโอกาสในชีวิต โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวราศีพฤษภ ทั้งในด้านความรักและชีวิตส่วนตัวการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และการใส่ใจความสัมพันธ์จะนำพาคุณไปสู่ความสุข และความสำเร็จจงเชื่อมั่นในตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจดวงดาวกำลังเป็นใจให้คุณในเดือนนี้